ใช้หัวชาร์จ สามสิบ วัตต์ชุกเทคนะครับ ชาร์จหูฟังชาร์จสมาร์ทวอทช์ตรงนี้เนี่ยปลอดภัยไหม บอกเลยว่าปลอดภัยนะ แต่ต้องเป็นอุปกรณ์ชาร์จที่มีมาตรฐานอย่างตัวของชุกเทคตรงนี้ก็ถือว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับซึ่งตัวของหัวชาร์จชุกเทคนี้นะครับเราสามารถสแกนมอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่ามีมาตรฐานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับหรือว่าเป็นหูฟังเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน สิบ วัตต์อยู่แล้วนะครับเรื่องของการชาร์จแน่นอนครับเวลาเราชาร์จหูฟังหรือว่าสมาร์ทวอทช์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าหัวชาร์จเราจะ สามสิบ วัตต์สายชาร์จเรารองรับ สามสิบ วัตต์เนี่ยสุดท้ายแล้วเวลาชาร์จเข้าอุปกรณ์นะครับน้องเขาก็จะคุยกันแล้วก็จะเข้าตามที่อุปกรณ์เรารับไหวเท่านั้นเองโดยแน่นอนครับมันก็อยู่ที่อุปกรณ์ชาร์จต้องได้รับมาตรฐานนะครับมีมอกชัดเจนปลอดภัยนะครับอันเนี้ยการจัดการอะไรต่างๆก็จะดีกว่าพวกที่แบบสิบ บาท ยี่สิบ บาท และไม่มีมาตรฐานนะครับก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวก็แนะนำแล้วกันว่าใครได้หัวชาร์จดีๆราคาประหยัดก็ชุกเทค สามสิบ วัตต์ในตะกร้าตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เลยชาร์จทั้งมือถือแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์หูฟังได้หมด ก็ยังไงใครอยากได้นะครับเดี๋ยวทิ้งพิกัดให้ด้านล่างแล้วกดไปได้กดไปเลยนะครับถือว่ามาป้ายยาแล้วกันว่าของมาดีจริง